มาน้องๆทำเสร็จแล้วค่ะชุดเดียวเลย ดูให้ดีนะคะ ลาวสาลาวีเขาพยพี่สับกันนี่สองอันประมาณอันนี้ออกก่อนมั้งเนาะ และอันนี้ออกที่หลัง แต่พี่เขียนผิดก็เลยเขียนไปเลย นะคะ จะบอกนะว่าสับอันนี้ด้วย <laughs> สับเลขด้วย คงไม่นะคะเนาะ น้องๆเนาะไม่ถ้าเกิดเล่นไอ้นี่เนาะอะไรนะเราสามัคคีเนี่ยถ้ามาออกอันนี้เราก็เปลี่ยนอันนี้มาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ ก็จะมีสองอันนี้นะสับกันพี่คิดว่าพี่ดูดีแล้วนะแต่เขียนอันนี้ผิดเฉยๆ หวังว่าคงไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ ติดตามชมนะคะน้องๆค่ะดูให้ดีๆอย่าให้เพลินจนลืมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอเตือนขอเตือน เล่นให้สนุกสนุกแค่สนุกสนุกนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะ เครียดจนปวดท้องเนี่ยพี่เนี่ยไม่รู้เครียดไม่รู้อะไรไม่รู้ป่วยหรือว่าป่วยหรือเครียด ปวดท้องทั้งวันวันนี้กินอะไรก็ไม่ได้โอ้ยตายตายตายป่วยทุกวัน ลาป่วยอาทิตย์หนึ่งลาพักร้อนเดือนหนึ่งตายตาย สุดยอดเลย ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ ดูชมเนี่ย พรุ่งนี้ ดีหน่อยวันนี้งานน้อยเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีมีไหมสามรัฐไม่มีเนาะ เนาะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มีเปล่าล่ะโอ้ยทำไมสมองจำไม่ได้ เสาร์อาทิตย์ไม่มีสามรัฐนะคะ เพราะว่า เขาหยุดกันเสาร์อาทิตย์ เนาะ ก็มีแต่งานพวกนี้แล้ววันนี้แล้วก็ฮานอยพรุ่งนี้เนาะ ฮานอยพรุ่งนี้พี่ถึงจะลงให้เนาะ จะเขียนให้พรุ่งนี้เอานี้ไปก่อนวันนี้ พรุ่งนี้จะตื่นสายๆหน่อยทีนี้ จะได้ไม่ต้องมาลุ้นหวยแต่เช้าเนาะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะเห็นชัดไหม ถ้าเห็นไม่ชัดก็บอกพี่นะ ประมาณนี้อะดูส่องให้ไหม ดูให้กันดีๆดูกันให้ดีๆ นะคะน้องๆโอเคยังคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอให้คนที่ติดตามรวยๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ